สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องจากวงการวิทยาศาสตร์ที่เอ่อน่าตื่นเต้นมากๆ มาเล่าให้ฟังกันค่ะ คือมีการค้นพบวัสดุชนิดใหม่ที่แบบว่าดูเหมือนจะขัดกับความเข้าใจเรื่องความร้อนที่เราเคยรู้กันมาเลยนะคะ คือมันสามารถปล่อยรังสีความร้อนหรืออินฟราเรดเนี่ยออกมาได้ดีกว่าที่มันดูดซับเข้าไปซะอีกค่ะ เรื่องนี้เราอ้างอิงจากบทความใน phys dot org นะคะ แล้วก็มาจากงานวิจัยต้นฉบับเลยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Physical Review Letters ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียค่ะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันค่ะว่า วัสดุที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำงานยังไงแล้วทำไมเอ่อการค้นพบนี้ถึงสำคัญนัก ฟังดูแปลกๆใช่ไหมคะ ปกติแล้วเนี่ยตามกฎของเคอร์ชอฟ ถ้าวัตถุอยู่ในสมดุลความร้อน มันควรจะปล่อยกับดูดซับพลังงานในอัตราเท่ากันเป๊ะๆ แล้ววัสดุนี้มันทำสิ่งที่ต่างออกไปได้ยังไง เออ เรื่องนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ต้องขอเจาะลึกหน่อยละค่ะ
ครับผม คือประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ วัสดุนี้เนี่ยเอ่อไม่ได้ไปขัดแย้งกับกฎพื้นฐานอย่างกฎข้อที่ หนึ่ง ของเทอร์โมไดนามิกส์นะครับ อันนั้นยังอยู่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่มันท้าทายคือหลักการที่เรียกว่า ภาวะสมมาตรของ Lorentz หรือ Lorentz reciprocity ต่างหากครับ
ภาวะสมมาตรของลอเรนซ์
ใช่ครับ ปกติหลักการนี้มันเหมือนกับบอกว่า การตอบสนองของวัตถุต่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันควรจะสมมาตรกัน ไม่ว่าคลื่นจะเข้ามาหรือออกไป พูดง่ายๆคือความสามารถในการดูดซับกับความสามารถในการปล่อย มันควรจะสัมพันธ์กันแบบตรงไปตรงมา แต่วัสดุชนิดพิเศษนี้เมื่ออยู่ในเงื่อนไขบางอย่าง คือต้องมีสนามแม่เหล็กแรงๆเข้ามาช่วยด้วย มันสามารถทำลายสมดุลตรงนี้ได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ได้แหกกฎเรื่องพลังงาน แต่ไปเล่นกับสมดุลของการดูดกับการปล่อยแทน แล้วตัววัสดุเองล่ะคะ มันมีลักษณะพิเศษยังไงถึงทำแบบนี้ได้
ครับ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า Metamaterial ครับ คือเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ออกแบบโครงสร้างในระดับเล็กมาก ๆ เล็กกว่าความยาวคลื่นแสง เพื่อให้มีคุณสมบัติทางแสง หรือทางแม่เหล็กไฟฟ้าแบบพิเศษที่หาได้ในธรรมชาติ ตัวนี้เนี่ยเขาสร้างจากการเอาฟิล์มบางๆ ของสาร Indium แกลเลียมอาร์เซไนด์หรือ I N G A S ที่ผ่านการโดปมาวางซ้อนกัน ห้า ชั้นครับ
โดปหมายถึงเติมสารอื่นเข้าไปเหรอคะ
ใช่ครับ คือการเติมอะตอมบางชนิดเข้าไปในโครงสร้างผลึก เพื่อควบคุมคุณสมบัติทางไฟฟ้าของมัน ในที่นี้เขาโดปด้วยอิเล็กตรอน แล้วแต่ละชั้นเนี่ยบางแค่ สี่ร้อยสี่สิบ นาโนเมตรเองนะครับ
โห บางมาก
ครับ แล้วความเข้มข้นของการโดปในแต่ละชั้นก็ไม่เท่ากันด้วย ชั้นล่างๆ จะเข้มข้นกว่าชั้นบนๆ เป็นการออกแบบโครงสร้างเฉพาะเลย และทั้งหมดนี้เขาสร้างขึ้นบนแผ่นรองซิลิคอน ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันหมายความว่าเราอาจจะเอากระบวนการผลิตชิปปัจจุบัน มาปรับใช้กับวัสดุนี้ได้ในอนาคต
น่าสนใจมากค่ะ ตรงที่ทำบนซิลิคอนได้นี่แหละ แสดงว่ามีแววจะเอาไปใช้งานจริงได้ แล้วผลการทดลองล่ะคะที่ว่ามันไม่สมมาตรเนี่ย วัดออกมาได้น่าทึ่งขนาดไหนคะ
ครับ ผลที่ได้นี่ถือว่าเออสุดยอดเลย ทีมวิจัยเขาวัดค่าที่เรียกว่า ความไม่สมมาตรหรือ non reciprocity ได้สูงถึง ศูนย์จุดสี่สาม ครับ
ศูนย์จุดสี่สาม นี่คือเยอะเหรอคะ เทียบกับอะไรได้บ้าง
เยอะมาก ๆ ครับ ค่านี้มันคือผลต่างเชิงสัมบูรณ์ ระหว่างความสามารถในการปล่อยรังสี emissivity กับความสามารถในการดูดซับรังสี absorptivity ค่า ศูนย์จุดสี่สาม นี่คือสูงที่สุดเท่าที่เคยมีรายงานมาเลยนะครับ สูงกว่าสถิติเดิมเกือบเท่าตัว
เท่าตัวเลย
ใช่ครับ นี่เลยเป็นการสาธิตครั้งแรกที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่า ความไม่สมมาตรที่รุนแรง หรือ strong non-reciprocity ได้สำเร็จครับ
โอ้โห อย่างนี้ต้องถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญเลยสิคะ แล้วขั้นตอนการทดลองเขาทำกันยังไงคะ ถึงวัดค่านี้ออกมาได้
การทดลองก็ซับซ้อนพอสมควรครับ คือเขาต้องให้ความร้อนกับตัวอย่างวัสดุนี้ก่อน ให้มันร้อนถึงประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ เคลวิน หรือราวๆ สองร้อยหกสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ร้อนเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ต้องใส่สนามแม่เหล็กที่แรงมาก ๆ เข้าไปด้วย คือ ห้า เทสลา แรงกว่าสนามแม่เหล็กโลกเป็นแสนเท่าเลยนะครับ
แรงขนาดนั้นแหละ
ครับผม จากนั้นเขาก็ใช้เครื่องมือวัดแบบพิเศษที่ทีมวิจัยออกแบบสร้างขึ้นมาเอง ชื่อว่า ARMTS เพื่อวัดรังสีอินฟราเรดที่ตัวอย่างปล่อยออกมาในมุมต่างๆ อย่างละเอียด
แล้วทำไมต้องใช้สนามแม่เหล็กทิศทางตรงข้ามกันด้วยคะ ที่ว่า plus ไฟว์ ที กับลบ ไฟว์ ที
อ๋อ นั่นเป็นเทคนิคในการวัดครับ คือตามหลัก Lorentz reciprocity ที่ว่าเนี่ย ถ้าวัสดุมันสมมาตรตามปกติ ความสามารถในการดูดซับรังสีที่สนามแม่เหล็ก B ใด ๆ ควรจะเท่ากับความสามารถในการปล่อยรังสีที่สนามแม่เหล็กลบ B ทิศตรงข้ามพอดีเป๊ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้หลักการนี้มาจับผิดมัน ถ้าค่าที่วัดได้ระหว่างการดูดซับที่ plus ไฟว์ ที กับการปล่อยที่ลบ ไฟว์ ที หรือกลับกัน มันไม่เท่ากัน ก็แปลว่ามันไม่สมมาตรจริง
ถูกต้องเลยครับ แล้วผลที่เขาวัดได้ก็คือ มันไม่เท่ากันจริง ๆ ในช่วงความยาวคลื่นอินฟราเรดช่วงหนึ่ง คือประมาณ สิบสามถึงยี่สิบสาม ไมครอน แล้วก็เกิดขึ้นในมุมการแผ่รังสีที่ค่อนข้างกว้างด้วย นี่ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากครับ ว่าเกิดความไม่สมมาตรขึ้นจริง และเราสามารถควบคุมมันได้ด้วยสนามแม่เหล็ก
ๆ สุดยอดเลยค่ะ ฟังแล้วทึ่งมากจริง ๆ แล้วพอเราควบคุมการปล่อยความร้อนให้ต่างจากการดูดซับได้แบบนี้ มันจะมีประโยชน์หรือเอาไปต่อยอดทำอะไรได้บ้างคะในทางปฏิบัติ
โอ้โห ประโยชน์นี่มีเยอะมากเลยครับ ลองนึกถึงพวกเซลล์แสงอาทิตย์แบบเทอร์โมโฟโตโวลตาอิกที่เปลี่ยนความร้อนเป็นไฟฟ้าโดยตรง ถ้าเราควบคุมการแผ่รังสีความร้อนจากตัวรับความร้อนได้ดีขึ้น ก็อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพการแปลงพลังงานได้
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
หรือในพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างชิปคอมพิวเตอร์ที่ร้อนมากๆ เราอาจจะออกแบบวัสดุนี้ให้ช่วยระบายความร้อนไปในทิศทางที่เราต้องการได้ดีขึ้น หรือสร้างเป็นไดโอดความร้อน คือยอมให้ความร้อนไหลผ่านได้ทางเดียว เหมือนไดโอดไฟฟ้าเลยครับ
ไดโอดความร้อนฟังดูดีจังค่ะ
ครับ หรืออาจจะไปไกลถึงขั้นทำเป็นวัสดุสำหรับพรางตัวจากความร้อน thermal cloaking ก็ได้ คือทำให้วัตถุนั้นมีการแผ่รังสีอินฟราเรดในรูปแบบที่ผิดปกติไป จนกล้องตรวจจับความร้อนมองไม่เห็น หรือเห็นเป็นอย่างอื่นไปเลย
โห เหมือนในหนังเลยนะคะเนี่ย แต่ก็มีพื้นฐานจากการทดลองจริง ๆ
ใช่ครับ อย่างที่บอกว่านี่เป็นการสาธิตความไม่สมมาตรที่รุนแรงครั้งแรกที่ชัดเจน และการที่มันทำบนฐานซิลิคอนได้เนี่ย ก็เป็นก้าวสำคัญมาก ๆ ที่จะนำไปสู่การสร้างอุปกรณ์จริง ๆ ในอนาคต มันเปิดมุมมองใหม่ ๆ เลยครับ ในการศึกษาและควบคุมอันตรกิริยาระหว่างแสง หรือรังสีความร้อนกับสสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีสนามแม่เหล็กเข้ามาเกี่ยวข้อง
สรุปง่ายๆก็คือ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างวัสดุที่เอ่อเหมือนจะโกงกฎสมดุลความร้อนแบบเดิมๆได้สำเร็จทำให้มันเก่งเรื่องปล่อยความร้อนมากกว่าดูดซับความร้อนอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งก็น่าจะเปิดประตูสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะครับว่าเออนอกเหนือจากการใช้งานที่เราคุยคุยกันไปแล้วเนี่ย การที่เราสามารถควบคุมทิศทางและปริมาณการไหลของความร้อนได้ละเอียดถึงระดับนี้ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราออกแบบระบบต่างๆ ที่เกี่ยวกับความร้อนไปเลยหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็ก ๆ หรือสเกลใหญ่ ๆ อย่างการจัดการพลังงานในอาคาร หรือแม้กระทั่งในยานอวกาศ มันอาจจะมีศักยภาพใหม่ ๆ ที่เรายังคาดไม่ถึงซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ จากการที่เราเริ่มควบคุมธรรมชาติในระดับพื้นฐานแบบนี้ได้ครับ